สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสุขแบบไทย ใจพอเพียงค่ะ วันที่ 2 เมษายน วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักอนุรักษ์ ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานความสุขให้กับพสกนิกรหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาห้วยมหาดจังหวัดระยองแห่งนี้ค่ะ การเสด็จพระราชดำเนินในทุกพื้นที่ทำให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเขาห้วยมหาดจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว พระองค์ท่านจึงได้พระราชทานแนวทางในการฟื้นฟูพื้นที่ให้กับหน่วยงานและประชาชนค่ะ
แถวนี้ป่ามันเริ่มตั้งแต่ 2,500 มานะ
ค่ะ
มันก็เตียนขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
จนกระทั่งไม้
ค่ะ
ที่มีค่าต่างๆมันก็หมดไปโดยการทำไม้
ค่ะ
แล้วมันก็บุกรุกปลูกมันปลูกอะไรเรื่อยเฉยไป
ค่ะ
ก็กรมป่าไม้เขาก็มีแนวนโยบายที่จะร่วมกันปลูกป่าเพื่อให้ป่ามันคืนผมในฐานะกำนันเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
ก็ร่วมมือกับป่าไม้ กันพื้นที่
อ๋อ ค่ะ
ชาวบ้านเขาเก็บผลประโยชน์บนเขาเสร็จแล้วก็ให้เขาลงมา แล้วเราก็เริ่มปลูก
ปี 2537 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินยังเขาห้วยมหาดและทรงปลูกต้นกฤษณาไว้เป็นสัญลักษณ์การฟื้นชีวิตให้กับผืนป่าเขาห้วยมหาด
มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ สร้าง ทำเฮ้ย ทำต่อไปในเรื่องของ จะปลูกป่าไม่ให้มันเกิดไฟไหม้ไม่ให้เกิดมีความแห้งแล้ง
ค่ะก็คือต้นกฤษณาต้นนี้แหละ
ใช่
มีความหมายยังไงสำหรับพี่อิงบ้าง
สำหรับพี่อ่ะคือพระองค์ท่านอ่ะได้ทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์อยากให้ชาวบ้านได้สานต่อให้ชาวบ้านได้มีกินมีใช้แบบพอเพียง
ค่ะ
คือคนชาวบ้านต้องพึ่งพาอาศัยป่า
ความสำคัญของต้นกฤษณามีมากกว่าต้นไม้หนึ่งต้นเพราะนำไปสู่ต้นไม้อีกหลายหมื่นต้นหลังจากนั้นส่งผลดีสู่ต้นน้ำอันเป็นจุดกำเนิดแห่งชีวิตค่ะ
ก็คือเห็นผลอย่างได้ชัดเลยว่าที่บ้านพี่คือเป็นต้นน้ำพอหน้าแล้งน้ำหายไปหมดตอนนี้น้ำเขาจะค่อยๆซึมลงมาเรื่อยมาเรื่อยหน้าแล้งก็ไม่ขาดน้ำถึงน้ำน้อยแต่เราก็ไม่ขาดแล้วก็ชวนเด็กๆเยาวชนขึ้นไปศึกษาดูแลต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาได้รู้จักก็คือเราทำตรงนี้ไม่ได้หวังเพื่อเรา
ค่ะ
หวังเพื่ออนาคตมันข้างหน้า
โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทำให้ทุกคนร่วมกันปกป้องดูแลให้เขาห้วยมหาดยังคงความอุดมสมบูรณ์สร้างประโยชน์ต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน แนวทางรับมือกับปัญหาที่เขาห้วยมหาดจังหวัดระยองที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้กับชาวบ้านในพื้นที่หยุดผลกระทบได้อย่างมหาศาลค่ะ แล้วก็ทำให้หลายสิบปีที่ผ่านมาคนที่นี่ยังมีความสุขได้ตราบจนถึงปัจจุบัน สุขแบบไทย ใจพอเพียงในวันพรุ่งนี้เรายังตามรอยเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ที่เขาห้วยมหาดจังหวัดระยองกันนะคะ วันนี้ศศิวัลย์สวัสดีค่ะ ก็ไม่ใช่แค่ต้นไม้
ที่คิดอย่างนี้ ใช่ไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่พระองค์ท่านปลูกเพียงต้นเดียว
ค่ะ
แต่มีความหมายมาก
ค่ะ
สำหรับชาวบ้านและสำหรับเยาวชนที่ได้มาเห็นเขาจะได้มีจิตสำนึกว่าท่านเป็นถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านยังทรงอนุรักษ์ปลูกต้นไม้ไว้ทุกที่ที่พระองค์ท่านเสด็จไป